คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการพอดแคสต์คาทอลิกครับซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตครับเราอยู่กันในเดือนธันวาคมนะครับเป็นเดือนสุดท้ายของปีกันแล้วนะครับก็มีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับเราก็อยากจะนำสิ่งแปลกๆมาให้กับท่านผู้ฟังครับในฐานะที่เราเป็นเพื่อนร่วมทางกันเราก็มีสิ่งดีๆมาให้แก่กันและกันครับวันนี้เราจึงพาทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของ Book Club คาทอลิกครั้งที่หนึ่งนะครับหลายท่านอาจจะแปลกใจนะครับว่า Book Club ในความหมายนั้นคืออะไรนะครับง่ายๆก็คือว่าเราก็ชวนเชิญกันมาครับผู้ที่สนใจหนังสือแล้วก็เลือกหนังสือสักเล่มหนึ่งที่สุดก็พูดคุยกันนะครับวันนี้ผมจึงมีบรรดาผู้ที่จะมาร่วม Book Club กันถึงสามท่านรวมผมเป็นอีกสี่ท่านนะครับเราตั้งโจทย์ที่ว่าหนังสือที่ตอบโจทย์เทศกาลคริสต์มาสนะครับให้แต่ละคนนั้นนำหนังสือของตนเองที่เลือกมานะครับแล้วก็ลองมาเล่าครับว่ามันโยงใยเกี่ยวกับเรื่องราวของคริสต์มาสยังไงในตอนที่ชื่อว่า Book Club คาทอลิกครั้งที่หนึ่งครับและวันนี้เราพบกับแขกรับเชิญถึงสามท่านอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อณรงค์ฤทธิ์ยงจินดารัตน์นะครับ ใช้นามปากกาปะการังในการเขียนหนังสือนะครับ
อ่าคงคุ้นเคยกันดีนะครับกับคุณปะการังของเรานะครับเรามีสตรีมาอยู่ร่วมกันด้วยครับหนึ่งท่านครับอ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแววค่ะ
อ่าเป็นใครมาจากไหน
<laughs> ก็เป็นคริสตังยืนนะคะเพิ่งล้างบาปเมื่อคริสต์มาสปีที่แล้ว แต่ก็เป็นนักแปลนักดนตรี แล้วก็เป็นติ่งเกาหลีค่ะ <laughs> full time นะคะ อย่างอื่นทำพาร์ทไทม์ติ่งเกาหลีทำ full time ค่ะ
อ่าก็ชวนชวนกันมาเพราะว่าดูแล้วมีแววที่จะพูดคุยเรื่องหนังสือได้เพราะว่าก็แปลหนังสือด้วยนะครับอ่ะอีกท่านหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ชื่อยีนนะครับ ก็ปัจจุบันเป็นนักเขียนบทนะครับ แล้วก็เป็นนักอยากเขียนวรรณกรรมด้วยที่พยายามหัดหัดอยู่ แล้วก็เป็นนักอ่าน อันนี้ full time เหมือนกันครับ
ครับเราก็อยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็จริงๆความเป็นบุ๊คคลับเนี่ยครับเราก็อยากที่จะเหมือนกับเชิญเชิญมาหลายคนนะครับแต่รายการพอดแคสต์เองแล้วช่วงระยะเวลาก็สั้นๆครับวันนี้เราจึงอยู่ด้วยกันกับคุณปะการังน้องแววแล้วก็คุณยีนของเรานะครับเอาละครับรู้จักกันแล้วนะครับแต่ละท่านคงจะได้นำหนังสือที่เลือกมานะครับใครเป็นใครอยากจะรู้อะไรกันเพิ่มเติมไหมครับว่าทำงานอะไรกันอยู่หรือว่าเอาแค่นี้พอก่อน
ใครสงสัยคอมเมนต์มาได้นะคะใน
<laughs>
ครับครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยครับ คุณปะการังในฐานะที่คร่ำหวอดอยู่ในแวดวงของการอ่านการเขียนใดๆครับ จริงๆแล้วคุณปะการังนี้ไม่มีสิทธิ์เลือกนะครับ <laughs> พอดีผมให้ข้อคิดว่าเอาหนังสือล่าสุดมาเล่าให้พวกเราฟังดีกว่าครับอ่ะคุณปะการังว่าไงครับ
ครับขอบคุณครับคุณพ่อสำหรับวันนี้นะครับผมได้เอาหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาสักสองสัปดาห์นี้เองนะครับชื่อเรื่องว่าอย่ากลัวที่จะยืนโดดเดี่ยวกลางแดดร้อนลมแรงนะครับเป็นหนังสือที่ผมใช้ความอุตสาหะใช้ความเพียรพยายามมากกว่าเล่มอื่นๆนะครับเพราะว่าใช้เวลาสะสมในการเขียนนี้ประมาณหนึ่งปีเต็มเพราะว่าผมเริ่มเขียนมาจากอ้างอิงมาจากพระคัมภีร์ทุกวันอาทิตย์นะครับโดยใช้บทอ่านตามพระวรสารของนักบุญต่างๆที่ในแต่ละสัปดาห์นะครับแล้วก็เอาตรงนั้นมาตั้งโจทย์แล้วผมก็จะมาคิดว่าพอจะอธิบายหรือมาย่อยให้มันฟังดูง่ายๆได้มากไหมโดยการใช้ตัวอย่างของบุคคลที่มีอยู่จริงนะครับทั้งเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงที่เขาได้ใช้ชีวิตดำเนินตามแบบอย่างที่พระเจ้าได้ทรงสอนไว้แล้วก็มาให้พวกเราเห็นว่า
ครับ
มันมีอยู่จริงทำได้จริงไม่ว่าจะเป็น concept ของการความรักอย่างไร้เงื่อนไขหรือว่ารักโดยรักเพื่อนบ้านหรือรักศัตรูซึ่งในชีวิตจริงเรารู้ว่าทำได้ยากมากนะครับแต่ก็มีคนธรรมดาบนโลกนี้ซึ่งสามารถทำได้นะครับนั่นก็คือเพราะฉะนั้นผมจะมีรวมไว้ประมาณห้าสิบสองสัปดาห์ตลอดหนึ่งปีซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันยี่สิบสองปีที่แล้วจนถึงเมื่อต้นปีนี้คือวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันยี่สิบสามก็รวมทั้งหมดห้าสิบสองตอนนะครับก็เป็นหนังสือเล่มที่หนาเล่มหนึ่งที่ผมเขียนนะครับไม่นับนวนิยายนะครับซึ่งในเล่มนี้เนี่ยผมอยากจะพูดตั้งแต่ชื่อเรื่องก่อนนะครับถ้าเกิดยาวไปคุณพ่อตัดผมแล้วกันนะครับ
โอ้ได้เลยครับผมก็สงสัยชื่อเรื่องนั้น
<laughs> ชื่อเรื่องมันก็ยาวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่จะพูดก็จะมีเยอะหน่อยนะครับคือผมต้องการที่จะเน้นให้เห็นว่าเราทุกคนมนุษย์ทุกคนอ่ะที่อยู่บนโลกนี้เราต้องมีหน้าที่นะครับหน้าที่ทางด้านการงานก็คือตำแหน่งหัวโขนหรือหน้าที่ทางโลกที่เรามีอยู่ทุกคนนะครับ
ครับ
กับอีกหน้าที่หนึ่งคือหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ที่เรามีบอสโดยตรงคือพระเจ้าซึ่งเราควรจะต้องปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์นะครับซึ่งในนี้ผมก็ได้รวมไว้ใน concept ของหนังสือนะครับอยู่ในหลังปกที่ว่า ไม่ว่าเราเกิดมาในโลกนี้เพื่อทำหน้าที่อะไรจงมั่นใจว่าหน้าที่นั้นมีค่าเสมอที่สำคัญอย่าลืมอีกหนึ่งหน้าที่หลักของมนุษย์ที่จะต้องรักกันและกันและจงอย่ากลัวหากการทำหน้าที่ของตัวเองจะเหมือนดอกไม้ที่ยืนโดดเดี่ยวกลางแดดร้อนลมแรงแม้อยู่ห่างไกลไร้คนเหลียวแลชื่นชมแต่ขอให้มั่นใจเสมอว่าเรากำลังผลิงามในความรักของพระเจ้าเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่าทุกสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยจะน้อยใจมีบางคนที่เพิ่งได้รับหนังสือเล่มนี้ไปที่สั่งเข้ามาก็บอกโอ้โหแค่ปกหลังเนี่ยก็ตรงใจเขาแล้วทำให้เขามีกำลังใจขึ้นมาว่าคือทุกคนจะมีความรู้สึกว่าเราโดดเดี่ยว เพราะว่าเราทำสิ่งดีไปบางทีมันก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นมานะครับก็จะรู้สึกท้อแท้กันแต่จริงๆแล้วเรามีพระเจ้าที่คอยดูแลเราอยู่เพราะฉะนั้นผมก็เลยว่าหนังสือเล่มนี้มันจะมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่อยากจะบอกไม่ทราบว่ายังพอมีเวลาให้ได้คุยไปเลยไหมหรือคุณพ่อมีอะไร
ไปเรื่อยๆเลยคุยเลยก็ใครอยากถามก็คุยเลยใช่ใช่เพราะว่าผมก็มีคำถามอยู่แต่ว่าเดี๋ยวต้องฟังก่อนว่าทำไมถึงเล่มนี้จะโยงกับเทศกาลคริสต์มาสยังไงหรือว่ามีมุมไหนที่อยากชี้ชวนให้มองอะครับ
<laughs> ใครอยากถามเลยครับ ครับ ครับจะให้ตอบเลยหรือว่าเอาผมคุยไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ
อ่าเล่าเล่าก่อน ครับ
<laughs> ก็คือว่าเล่มนี้เนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นชัดว่า พวกเรามนุษย์ทุกคนเนี่ยมันมันต้องมีหน้าที่อย่างที่บอกเนี่ยนะฮะทีนี้เราก็อยากจะเสนอให้เห็นอย่างที่บอกเมื่อตะกี้ว่าให้เห็นภาพว่ามีมนุษย์บุคคลธรรมดาทั่วไปนี้สามารถทำได้อย่างที่หลายคนคิดว่ามันทำยากตามคำสอนโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเขาอาจจะคิดว่ามันทำไม่ได้แต่จริงๆก็มีหลายตัวอย่างนะครับที่ผมจะเอามาเสนอก็อย่างเช่นดรจิมวิเทอร์สนะครับเขาเป็นอาจารย์แพทย์ของโรงพยาบาลในเมืองพิตสเบิร์กนะครับ รัฐเพนซิลเวเนียหน้าที่ทางโลกคือเป็นอาจารย์เป็นหมอเป็นแพทย์อยู่ตามโรงพยาบาลแต่เขายังอุตส่าห์ใช้เวลาตอนกลางคืนทำหน้าที่ของพระเจ้านั่นคือไปเป็นหมอข้างถนนเขาตั้งโครงการหมอข้างถนนไปช่วยคนข้างถนนที่ไม่มีคนสนใจรักษาดูแลเขาก็ไปช่วยหรือแม้แต่นักแสดงอย่างโรบินวิลเลียมส์เนี่ยนะครับก็อาชีพของเขาอย่างที่เราทราบดีคือเป็นนักแสดงแต่ว่า เขาก็มีอีกหนึ่งหน้าที่หลักคือไม่ว่าเขาจะไปแสดงหนังเรื่องอะไรเนี่ยไปสถานที่ไหนเขาจะบอกให้โปรดิวเซอร์ผู้กำกับหรือว่าเจ้าของหนังให้จ้างคนไร้บ้าน คน homeless เนี่ยมาทำงานในกองถ่ายทั่วไปด้วยอย่างน้อยสักสิบคนจนถึงชีวิตการแสดงของเขาเนี่ยปรากฏว่าทำไปแล้วอย่างน้อย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ คนนะครับหรืออย่างอาชีพตำรวจทั่วไปซึ่งเราจะเห็นอยู่เสมอว่าตำรวจก็คือมีหน้าที่จับคนร้ายก็เลยใช้อำนาจอย่างเพลิดเพลินนะครับในการที่จะไม่มีความเห็นอกเห็นใจแต่ถ้าคุณเป็นตำรวจที่ต้องทำงานให้กับพระเจ้าด้วยคุณจะต้องมีความเห็นอกเห็นใจในเพื่อนมนุษย์อย่างเช่นมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาขับรถมาแล้วไม่มีไม่ได้ต่อป้ายทะเบียนเพราะว่าเขาจนเขาไม่มีเงินทีนี้ทางตำรวจก็แค่ให้ใบเตือนไม่ได้ปรับเขาทันทีแล้วอีกทั้งยังช่วยเหลือเงินให้เขาหรือแม้แต่บางคนมาเนี่ยมีลูกนั่งมาด้วยในรถพอจะโดนจับอย่างนี้เด็กมันก็ต้องขวัญเสียเห็นตำรวจมาจับแล้วก็อาจจะเป็นภาพจำที่ไม่ดีตำรวจคนนั้นก็อุตส่าห์ชวนเด็กลงมาถ่ายรูปด้วยกันเอาหมวกตำรวจให้เขาใส่ก็เปลี่ยนไอ้วันที่ร้ายๆที่ความทรงจำไม่ดีสำหรับเด็ก ก็กลายเป็นภาพสวยงามสำหรับเขาที่จะมองตำรวจก็มองด้วยภาพที่ชื่นชมนั่นก็คือเพราะว่าเราพยายามที่ทำให้โลกนี้มันน่าอยู่ขึ้นกว่าเดิมนะครับยังมีอีกหลายประเด็นที่ผมอยากจะบอกว่าทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงเหมาะที่จะอ่านหรือเป็นหนังสือแห่งความรักในวันคริสต์มาสเนี่ย คือผมอยากจะบอกว่ามีหลายเรื่องหลายราวนะครับในโลกนี้ที่ทำให้มันวุ่นวายก็เพราะว่าเราไม่มีการให้โอกาสที่สองคือในศาสนาคริสต์ของเราเนี่ยการให้โอกาสที่สองก็คือการกลับใจแล้วก็คือการให้อภัยพระเจ้าให้อภัยเราตลอดให้โอกาสที่สองเราตลอดเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องให้โอกาสที่สองกับคนอื่นบ้างนะครับในกรณีนี้หรือแม้แต่ เราอย่าไปทะนงว่าเราแข็งแกร่งเราไม่ต้องพึ่งพาใครเพราะสักวันหนึ่งเราก็ต้องมีวันที่เราอ่อนแออย่างเช่น The Rock The Rock เนี่ยนะฮะที่เป็นนักมวยปล้ำที่เป็นนักแสดงด้วยเนี่ยกับ ปาเกียวที่เป็นนักชกชาวฟิลิปปินส์เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยยิ่งใหญ่แค่ไหนหรือว่าแข็งแกร่งเพียงใดชนะมากี่ครั้งแต่ในที่สุดตัวเขาเองก็ถึงวันที่รู้สึกว่าข้างในมันมันแห้งผากมันเหมือนไม่รู้ขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง
อืม
ครับ
อย่างปาเกียวเนี่ยเขาก็เขาเป็นคริสต์อยู่แล้วแต่ว่าชาวฟิลิปปินส์เป็นคริสต์กันส่วนใหญ่แต่ว่าเขาก็ห่างเหินไปเพราะหลังจากที่ประสบความสำเร็จก็ลืมตัว ก็หลังจากนั้นเขาก็มีพระเจ้ามาเข้าฝันอันนี้คือตามที่เขาพูดนะครับ
อ๋อ เหรอครับ
มาเข้าฝันเขานะครับเขาบอกว่าพาเขาไปเห็นนู่นนี่
อืม
ไปเห็นสวรรค์มี angel มาหาเขาแล้วก็ในที่สุดเขาเปลี่ยนเลยเพราะเขารู้สึกว่านั้นจริงมากเขาเปลี่ยนจากคนแบบไม่มีเป็นคนเสเพลเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นคนที่เริ่มอ่านพระคัมภีร์ไบเบิลอย่างจริงจังอีกครั้งทุกวันนี้ปาเกียวเขาเป็นคนที่ที่เคร่งมากเช่นเดียวกับ The Rock The Rock นี่จากคนที่ดุดันแบบที่เราเห็นเปลี่ยนกลายเป็นคนอ่อนโยนเพราะเวลาที่ช่วงที่มืดสนิทในชีวิตเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าไปต่อไม่ได้เหมือนกันเขาก็กลับมาเพราะว่าพระเจ้าได้เข้ามาหาเขาในช่วงที่ เวลาที่มืดสนิท แล้วทำให้ชีวิตของเขากลับมาสว่างได้ก็ไม่ต่างกับอีริค แคลปตัน เขาก็เป็นนักร้องที่แบบคือทุกคนที่ประสบความสำเร็จทางชีวิตแต่ทางด้านจิตใจทางจิตวิญญาณเนี่ยแห้งแล้งเขาก็เลยดื่มเบียร์จนวันหนึ่งเขาก็ลุกขึ้นมาแต่งเพลงคร่ำครวญถึงพระแม่มารี นะครับคือเพลง Holy Mother นั่นนะเขาก็ถึงขั้นขนาดนั้นคือทุกคนเขาก็ไม่รู้ตัวว่าทำไมอยู่ๆเขาก็คิดขึ้นมาได้แล้วเขาก็เลยกลับใจนี่คือจะให้เห็นเพียงแค่ภาพตัวอย่างนะครับว่าคนเราทุกคนเนี่ยอย่าทะนงว่าเราแข็งแรงเราแข็งแกร่งกับคนอื่นให้โอกาสคนอื่นแล้วในขณะเดียวกันมันต้องมีสักวันที่เราต้องต้องพึ่งพาคนอื่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องช่วยเหลือกันจริงๆมันก็ยังมีอีกหลายประเด็นนะครับอย่างเช่นในเล่มนี้มีเรื่องสวรรค์มีจริงไหมหรือประสบการณ์ใกล้ตายซึ่งในแง่ทางวิทยาศาสตร์เราก็จะพบว่านักวิทยาศาสตร์กับทางศาสนาความเชื่อเนี่ยมันไม่ได้ขัดแย้งกันเลยเหมือนอย่างนักพันธุกรรมนะครับเป็นนายแพทย์นักพันธุศาสตร์ชื่อดังของชาวอเมริกันและเป็นผู้ค้นพบเป็นเจ้าของโปรเจกต์จีโนมมนุษย์เนี่ยนะคือเป็นผู้ค้นพบเขาก็เห็นว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยมันก็คือภาษาของพระเจ้านี่เอง แล้วพอเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อพระเจ้ามาก่อน
ครับ
เสร็จแล้ววันหนึ่งเมื่อเขาศึกษาวิทยาศาสตร์มากขึ้นเรื่อยๆเขาก็รู้สึกว่ามันต้องมีคนสร้างคนออกแบบระบบพวกนี้ในตัวเรา เขาก็เลยวันหนึ่งเขาขึ้นไปบนภูเขาแล้วก็ เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาเขาก็กลับใจเลยเป็นคริสต์แล้วก็เขียนเรื่อง language of God โดยเอาเรื่องวิทยาศาสตร์ของเขาไอ้พันธุกรรมหรือเรื่อง ดี เอ็น เอ ที่เขาศึกษาเนี่ยเขาบอกนั่นคือภาษาของพระเจ้าแล้วเขาก็สรุปว่าจริงๆแล้ว วิทยาศาสตร์กับศาสนามันไม่ได้ขัดแย้งกันมันไปด้วยกันได้แล้วก็มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เชื่อมโยงและเราสามารถ
ครับ
เห็นพระเจ้าได้ในทุกที่ไม่ว่าจะเป็นในห้องทดลองในมหาวิหารหรือแม้แต่นักบินอวกาศที่บินขึ้นไปในอวกาศนอกโลกนะฮะเขาก็ยัง
เปิดจักรวาล
เชื่อว่ามีพระเจ้าจริง
อืม
จากเห็นจากท้องฟ้าข้างนอกนั้นนะเขาก็จะรู้สึกว่ามันมีจริงแล้วเขาก็ศรัทธามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
ครับ อืม
มีหลายครั้งตรงยานอพอลโลสิบเอ็ดเนี่ยครับมีนักบิน ชื่อเอ็ดวิน บัสอันดรินเนี่ยนะครับเขาต่อมาคนนี้เป็นต้นแบบของการสร้างเป็นตัวการ์ตูน
ครับครับ
ตัวการ์ตูนบัสไลเยียร์เนี่ยนะฮะใน
อืม
Toy Story นักบินคนนี้เขาเคย เคยอ่านพระคัมภีร์ไบเบิลอยู่ ระหว่างที่กำลังบินอยู่เหนือโลกมองลงมาแล้วก็อ่านปฐมกาล
อืม ครับครับ
แล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นในคืนวันคริสต์มาสอีฟด้วยแล้วนาซาก็บอกว่าเออต่อไปคุณไม่ไม่ต้องเอาความเชื่อศรัทธาตัวเองมาอ่านออกอากาศกระจายไปทั่วโลกอะไรอย่างนี้เขาก็มีการห้ามขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้ห้ามกันแบบเป็นทางการ
อืม ครับ
ก็ยังมีนักบินอวกาศหลายหลายคนที่ขึ้นไปแล้วเอา ไม่ขนมปัง
ลม
อ๋อ
เอ่อเพราะว่าเขาไปอยู่กี่วีคสมมติสี่ครั้งเขาก็จะเอาไปให้พอดีหักแบ่งครึ่งเพื่อที่เขาจะทำมิสซาของเขาด้วยตัวเองได้บนอวกาศนะครับซึ่งก็มีนักบินคาทอลิกหลายคนทำอย่างนั้นครับเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ
ครับครับมีแววเห็นจดอะไรอยู่
อ๋อพอดีมันมีหลายประเด็นที่มันลิงก์มาเล่มหนูได้พอดีไว้เดี๋ยวค่อยพูด
อ๋อ
ครับ
ใน อี
ครับครับ
พี หนูนะคะ
ทีนี้ทีนี้
<laughs>
จะโยงไปว่าที่ผมเลือกเล่มนี้นอกจากไม่ใช่เป็นเพราะมันเป็นหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดของผมแต่ว่าผมเห็นว่ามันมีหลายๆอย่างที่สำหรับโดยเฉพาะชาวคาทอลิกของเราที่จะสามารถเอามาเสริมกำลังความเชื่อความศรัทธานะครับที่เราอาจจะลุ่มๆดอนๆแต่ผมว่าได้อ่านในนี้ไปอย่างน้อยวันละบทคือไม่จำเป็นต้องรีบอ่านให้หมดเนี่ยเราก็สามารถมาทำความเข้าใจให้มันลึกซึ้งขึ้น
ครับ ครับ
กับสิ่งที่พระให้มาแล้วก็ได้เห็นตัวอย่างก็จะทำให้เรามีความแข็งแกร่งขึ้นมั่นใจกับตัวเองขึ้นซึ่งมันเหมาะกับวันคริสต์มาสและปีใหม่แล้วโดยเฉพาะไปจนถึงคนที่อาจจะมีความเชื่อไม่เหมือนกับเราแต่เขาก็สามารถมาทำความเข้าใจได้เรียนรู้ซึ่งเป็นเรื่องที่อ่านง่ายมันไม่ใช่เป็นหนังสือศาสนามันไม่ใช่หนังสือจากเป็นทางด้านความเชื่อที่จะมาอะไรอย่างนั้นใช่
spiritual อะไรนักหนาแต่ว่ามันเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องอ่านอ่านธรรมดา
การเจริญชีวิตครับ
อ่านอ่านเล่นๆก็อ่านได้เพราะมันมันก็เหมาะสมที่จะเป็นเทศกาลคริสต์มาสนี้ครับ
ครับในของเอ่อโซนี่ที่เขาทำภาพยนตร์เนี่ยเขาแยกกลุ่มที่ทำภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องศาสนาไว้แบบอยู่อีกบริษัทหนึ่งเลยนะครับแล้วเขาก็ให้ชื่อให้คอนเซปต์ว่าเป็นภาพยนตร์ที่สร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ครอบครัวเพราะว่าเขาพยายามจะหลีกเลี่ยงคำว่าศาสนาเวลาคนได้ยินเรื่องศาสนาก็ตัดตอนทิ้งเลยอะไรเงี้ยแ
อ่าฮะ ใช่ใช่
อืม
ต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเออมันก็จริงนะเพราะว่าเวลาเราคุยศาสนาเราก็คุยในครอบครัวแล้วศาสนาเนี่ยความเชื่อมันก็สร้างแรงบันดาลใจนะครับก็คิดว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจอ่ะผมพูดเยอะแล้วสองท่านมีอะไรอยากจะเติมหรือถามหน่อยไหมครับ
ครับ
ในมุมของผมคือเวลาแบบเราไปวัดวันอาทิตย์แล้วเราฟังพระวจาฟังอะไรเงี้ยเรามักจะ relate กับประสบการณ์ตัวเองหลายๆครั้งเราคิดบนฐานของประสบการณ์เราว่าบางครั้งคำสอนที่พระเยซูสอนเราหรือสั่งให้เราทำมันมันยากนะในบริบทของโลกปัจจุบันอะไรเงี้ยแต่พอเราแบบเรามีแหล่งข้อมูลเรามีซอสแบบแค่จำกัดแค่ตัวเราเราไม่เห็นตัวอย่างแต่พอพี่ปะการังบอกว่าแบบเออเราเห็นตัวอย่างของคนที่ทำได้จริงๆอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเหมือนเหมือนจะเป็นซอสที่ ที่ทำให้เราหันกลับมาดูชีวิตเราแล้วแบบเออมันทำได้นะคนอื่นทำได้นะมันมีทางนะอะไรเงี้ยมันแบบผมว่าน่าสนใจในมุมนี้ดี
ครับแล้วเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่
รู้อยู่แล้วว่าคนนี้เป็นใครนะ
คือคือมันเป็นธรรมชาติคืออย่างตัวผมเองที่เขียนเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเรามีศรัทธาแข็งแกร่งอะไรอย่างนี้นะเราก็ยังลุ่มๆดอนๆแต่ว่าบางครั้งพอทุกวันอาทิตย์ถ้าเรามีภารกิจว่าเดี๋ยวเราต้องเขียนเรื่องนี้เราต้องอ่านเรื่องนี้ก็ทำให้ผมต้องไปค้นคว้าไปหาอ่านข้อมูลที่จะมาเสริมกับข้อความในพระคัมภีร์ให้ได้ก็หลายครั้งก็ยังรอดมาได้คือหมายถึงว่าผมทำตอนคืนวันเสาร์อะฮะแล้วก็
ครับ
อ่า
ก็เพจตอนเช้ามืดวันอาทิตย์นะครับก็พยายามทำอยู่อย่างนั้นก็บางครั้งว่าโอ้โหเราก็เหนื่อยมาบางทีแล้วเราก็คิดว่าคงไม่รอดแล้วล่ะที่นี้คงไม่ได้เขียนแต่ปรากฏว่ามันก็มีตัวอย่างที่เราอ่านเจอมาให้เรามาพูดถึงได้เสมอแล้วการที่ตั้งใจเอาบุคคลที่มีชื่อเสียงก็เพื่อทำให้เรามีกำลังใจว่าเขามีชื่อเสียงขนาดนั้นเขาก็ยังต้อง
ครับ เอาอย่างขนาดนี้เลย
อืม
ใช่เราเองคนธรรมดายังอ้างนู่นอ้างนี่ใช่ไหมฮะครับ
ครับ แล้วก็บางทีถ้าไปมิสาวันอาทิตย์อาจจะมีคุณพ่อบางท่านยืมไปเทศน์ด้วยเหมือนกัน
ครับครับก็
ก็เคย
เคยเคยเคยได้ยินมาครับว่าเฮ้ยเรื่องนี้วันนี้คุณพ่อไปพูดถึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ครับ
อืม
ครับครับ
เพราะว่าคุณปะการังก็จะลงตรงอาทิตย์นั้นๆด้วยนะครับอ่ะแววมีอะไรไหม
อ่าออกกับสำนักพิมพ์ไหนซื้อได้ยังไงคะเดี๋ยวไปหามาอ่านค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นเป็นพิมพ์เองนะครับเป็นของสำนัก
อ๋อพิมพ์เอง
อ๋อ
พิมพ์ตัวเองเขาพิมพ์เองเพราะว่าพออยากทำแล้วพิมพ์เองมันง่ายกว่าที่จะไปที่อื่นนะแต่ว่าจริงๆแล้วก็มันน่าจะมาเสนอที่คาทอลิกนะฮะแต่
อ่าหลายขั้น ฝากขาย อ่า
แต่ว่าพอพิมพ์เองเพราะได้เล่มนี้มันเตรียมไว้นานแล้วแล้วกะว่าอยากจะออกให้ทันช่วงนี้ก็เลยพิมพ์เองมันสะดวกมันง่ายแล้วก็ในใจผมก็ต้องการที่จะดูแลการพิมพ์คือเราไม่มีทุนเยอะที่จะพิมพ์แล้วก็จะพิมพ์จำนวนไม่มากนะเพราะว่าปกติหนังสือมันขายยากอยู่แล้วแล้วเป็นหนังสือแนวนี้โดยตรงนะฮะก็พยายามทำปกให้มันแบบไม่ได้อย่างที่คุณพ่อบอกอะถ้าพูดว่าศาสนาปุ๊บความเชื่อปุ๊บคนก็จะไม่ค่อยสนใจอ่านนะฮะก็เลยทำปกให้มันดูมีสีสันขึ้นก็หลายคนก็ก็ชื่นชอบปกนี้แล้วก็มันน่าดีใจตรงที่หลายๆคนก็เป็นแฟนคลับเราอยู่แล้วพอไม่ว่าเราออกหนังสือเล่มไหนมาถึงแม้เขาจะไม่ใช่มีความเชื่อเดียวกันเขาก็ยังซื้อ
อืม
เขาก็คือวางใจอะซื้อไปอ่านดูอย่างนี้ครับ
ครับก็มั่นใจนะครับ มีอะไรไหมครับ
ในในมุมของคนเขียนนะพี่ปะการังแบบเราต้องตามพระวาจาทุกอาทิตย์แล้วก็มาเขียนหรือว่าแบบ
อ่า
ยังไงฮะอันนี้ผมอยากรู้ process การทำงาน
ต้องตามทุกอาทิตย์ก็คือผมไม่ใช่เป็นคนเคร่งอะไรมากนะฮะผมก็ไม่รู้แต่แล้วอาทิตย์จะมีอะไรซึ่งจริงๆมันมีไดอารี่ใช่ไหมที่เราจะอ่านล่วงหน้า
อ่าใช่
แต่ว่าผมจะมาอ่านเอาวันศุกร์หรือวันเสาร์ ว่าเอ๊ะเดี๋ยวก็จะมีก็จะมีคุณพ่อหลายๆท่านนะนะบางทีเขาก็เอามาพูดก่อนว่าเดี๋ยวจะเป็นพระวาจาบทนั้นบทนี้
อืม
ของนักบุญมัทธิวหรืออะไรเงี้ยผมก็จะไปค้นพระคัมภีร์แล้วมาอ่านมาอ่านแล้วผมก็คิดของผมแล้วก็เขียนไปหาหาตัวอย่างเรื่องราวอะไรมามาตีความแล้วบางทีก็ต้องไปอ่านของภาษาอังกฤษด้วยว่าหลายๆที่เขาตีความยังไงแล้วเราก็เอามาประมวลว่าเอ๊ะที่เราคิดอย่างเงี้ยหลายครั้งผมก็เอาความคิดของผมใส่ลงไปผมก็ไม่ทราบว่ามันจะถูกหรือไม่ถูก
ครับ
เพราะว่าที่เราตีแต่ถ้าตื่นเช้ามาแล้วมีคุณพ่อบางท่านแชร์ไปผมก็โอเคสบายใจว่าคงคงไม่ผิด
ตัวอิมิบาตู เลยครับเอาละครับกำลังคุยกันสนุกสนุกสงสัยต้องตัดจบก่อนนะครับใน อี พี แรกเราก็คุณปะการังก็เปิดฟอร์นำไปก่อนนะครับถ้าท่านผู้ฟังฟังแล้วเกิดแรงบันดาลใจนะครับอยากที่จะนึกถึงหนังสือที่ตนเองอ่านแล้วก็ตอบโจทย์ของเทศกาลคริสต์มาสนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาครับทุกๆคอมเมนต์หรือว่าทุกๆการเสนอแนะเนี่ยครับทางสื่อมวลชนคาทอลิกเองก็เตรียมปฏิทินตั้งโต๊ะสวยๆไปส่งมอบให้ท่านด้วยนะครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้ามีอีกท่านหนึ่งนะครับจะบอกเล่าเรื่องราวของหนังสือที่ตนเองเลือกมาครับสวัสดีครับ